ยังคงมีเงาเจ้าในใจอ้าย จะนานเท่าใดก็ยังไม่ลืม ครับ วันนี้อารมณ์ดีครับ <coughs> เมื่อวานไปทำงานประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี แล้วก็ <coughs> อย่างน้อยนะฮะ คำแนะนำของเราเกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องคนไทยที่เล้าก๋ายนะ ฉานเหนือที่มีการสู้รบกันอยู่ในขณะนี้เนี่ยนะฮะ ก็ได้รับการสนองตอบที่เราบอกว่า การช่วยเหลือคนไทยในเล้าก๋ายนั้นเนี่ยต้องอาศัยพึ่งพาว้านะครับ เราไม่ใช่ว่าจะให้ประเทศไทยเลิกคบกับพม่า ไม่ใช่ ช่องทางใดก็ตามที่เราจะช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยได้เราต้องทำ นั่นคือการแนะนำนะฮะ ไม่ใช่เป็นการไปด้อยค่าหรือไปว่าใครทั้งสิ้น เราไม่ได้ว่าพม่า เราไม่ได้ว่าพี่น้องชาติพันธุ์ แต่บางสิ่งบางอย่างเราต้องอาศัยพ่อแม่พี่น้องชาติพันธุ์ นี่คือความสำคัญในการช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทย อย่างเช่นในอิสราเอลนะฮะ เราคุยกับอิสราเอลอย่างเดียวไม่ได้นะ เราต้องคุยกับกลุ่มฮามาส คุยกับปาเลสไตน์ คุยกับอิหร่านนะ แล้วก็คุยกับประเทศพี่น้องชาวมุสลิมหลายๆ ประเทศ เพื่อที่จะช่วยเหลือคนไทยนะฮะ แล้วก็เห็นว่าวันนี้มีข่าวดี 40 กว่าคนไทยนะฮะ ที่กลับที่ได้ช่วยเหลือมาจากเล้าก๋ายนะ จะเข้ามาทางเมืองลา เข้ามาทางเชียงตุง แล้วก็ท่าขี้เหล็กนะครับ ก็ขอแสดงความดีใจด้วยกับบรรดาญาติๆ พี่น้อง แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยนะฮะ ก็อยากจะบอกกับรัฐบาลไทยแหละครับ ว่ากลับมานี่ต้องสอบเอาผิดด้วยนะฮะ ติดคุกติดตารางก็ว่ากันไป เนื่องจากว่าไปทำคอลเซ็นเตอร์หลอกลวงพี่น้องคนไทยด้วยกันเนี่ยนะฮะ ทั้งๆ ที่รู้ว่ากลุ่มขบวนการนี้เป็นอย่างไร แต่คนไทยเหล่านี้ก็ยังหลบหนีออกไป หวังที่จะได้เงิน ไอ้ตอนได้เงินเนี่ยไม่โวยวายนะฮะ <laughs> ไม่โวยวาย แต่พอจะเป็นจะตายนะฮะ โวยวายกันทั้งญาติทั้งตัวเองนี่มันก็น่าหนักใจเหมือนกันนะฮะ แต่อย่างไรก็ตามนะ เราเอาใจช่วยรัฐบาล ช่วยเอาใจช่วยทหาร เอาใจช่วยทุกหน่วยงานแหละครับ ที่ประสานความร่วมมือแล้วก็ช่วยเหลือคนไทยนะครับ ขอให้รัฐบาลนี้แล้วก็ทุกๆ หน่วยงานสู้ๆ นะครับ